ยินดีต้อนรับสู่ Grand Langsuan ค่ะ ย่านที่เรียกได้ว่าเป็นย่านของคนเทสดี ห้องนี้ขนาด 146 ตารางเมตร มีห้องนั่งเล่นที่กว้างใหญ่และตกแต่งอย่างเรียบหรู พร้อมโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับทุกคนในครอบครัวได้ค่ะ และโต๊ะอาหารยังรองรับสมาชิกในครอบครัวได้ถึง 6 คน และเขายังใช้เป็นโต๊ะหินอ่อนสุดพรีเมียมด้วยนะคะ ห้องนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ออกแบบให้มีขนาดพื้นที่ที่กว้างขวาง จัดสรรได้อย่างลงตัวให้ทุกๆคนได้ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าค่ะ มาดูกันที่ห้องครัวกันบ้าง ที่นี่ให้มาเป็นครัวแบบปิดนะคะ มาพร้อมเคาน์เตอร์ที่ใช้วัสดุที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย และมีอุปกรณ์ครบครันค่ะ ทั้งเตาไฟฟ้าที่ดูดควันและพื้นที่เก็บของ ห้องน้ำก็มาในสไตล์โมเดิร์นพร้อมสุขภัณฑ์ระดับพรีเมียมค่ะ บรรยากาศของห้องมีความโปร่ง โล่ง แต่ยังคงความอบอุ่น ตกแต่งโทนสีขาว ครีม ที่ให้ความรู้สึกสบายค่ะ สำหรับห้องนอนแต่ละห้องก็มีขนาดกว้างใหญ่ และมีหน้าต่างทุกห้องนะคะ สามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ และยังมีมุมให้นั่งทำงานอีกด้วยค่ะ ทุกห้องมีการตกแต่งแบบเรียบง่าย แต่ยังคงความอบอุ่นไว้ค่ะ จะจัดได้เป็นเตียง king size แบบนี้เลย และเราสามารถจัดมุมนั่งเล่นเล็กๆ อยู่ริมหน้าต่างด้วยก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า แต่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom จะมีเป็น Walk-in Closet ขนาดเล็กๆ และมีห้องน้ำส่วนตัวที่มีอ่างอาบน้ำด้วย เอาไว้แช่น้ำผ่อนคลายในวันที่ทำงานมาเหนื่อยๆได้อย่างสบายเลยค่ะ คอนโดนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ซาวน่า ฟิตเนส และสนามเด็กเล่นสำหรับเจ้าตัวน้อยด้วยนะคะไปมองหาคอนโดหรูพร้อมทำเลใจกลางเมืองแบบนี้ Grand Langsuan ห้องนี้คือคำตอบเลยค่ะ ทัก Kakar ได้เลยนะคะ